อะไรใครอยากฟังเพลงตบมือหน่อย
น้ำกระเจี๊ยบผสมน้ำอ้อยนะครับ
เออตบหน่อย
เมื่อกี้สั่งอะไร
กระเจี๊ยบผสมน้ำอ้อย
หนูไม่เคยขัดใจลูกค้าตั้งแต่หนูเกิดมาตั้งแต่ขายของไม่เคยขัดใจ
อยากฟังเพลงอะไรขอมาเลย ขอเพลงมาเลยเร็วๆขอมา
กระเจี๊ยบ
เร็ว
และไม่ได้ง่ายๆนะ จากจะจ่าย20 บาทเป็น35
เร็ว น้ำอ้อย
จะกินได้ไหม
ขอพูดเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์
โสดไอ้แก้ว
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอ
แดกได้
นั่งอยู่อ้วนๆอยู่ผัวใครวะ
ไหนลองชิมดิ
ฮะ
ชาติมันจะเป็นยังไง
ที่นั่งอ้วนๆพุงป่องผัวใคร
พี่ต้อม
เฮ้ยไม่เอา ดุมา
พี่ต้อมก็ต้องกินด้วย
มึงไม่ต้องมาบอกว่าอร่อยอ่ะกูรู้เลยแหละ
อร่อยไหม
ลองร้องเพลงพี่เวสป้าหนึ่งเพลง อ๋อร้องไม่ได้
อุ้ยอร่อย
กระเจี๊ยบมันกบ
ไอ้แก้วไอ้เสื้อแดงไม่ใช่ผัวมึงเหรอ เนี่ยเดินมาเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่
ไอ้แก้วกวนกินอ่ะ
อันนั้นอ้อย พี่ขวดแม่จ๋า จ้า60 บาท จ้าหยิบเลย
ยายขอมีดหน่อยยาย
อร่อยอร่อย
ไม่เชื่อ
ยายขอมีดหั่นมะเขือมาหั่นเค้กหน่อย
ไม่เชื่ออีกอะ
หยิบมาแล้วมีด นั่นแหละไอ้ร้านแกงไตปลาหยิบมีดไหมหน่อย จะร้องเพลงอะไรดี ร้องเพลงอะไรดีนะ ขอมาเร็วๆใครขอมา มาแล้วมีดมาแล้ว เอามาใครอยากฟังเพลงอะไรขอมาเร็วๆ
ตกลงลำโพงไม่มีใช่ไหมพี่ยาลำโพงได้แค่นี้ใช่ไหม
มึงสร้างมา
พี่ยาให้สั่ง วันเกิดพี่เวสป้าครับ
วันเกิดพี่ยาวลำไยไอ้ลำไยมาเล่น
นี
นี่่
เขาไม่ว่าง
จองยัง
เขาไม่ว่างจนถึงปีนู่นน่ะ
หรอ
ปีอะไรนะ
ปี68
ขอสักชั่วโมง
คิวยาวมาก มันมีพลาสติกเอาอย่างอ๋อ
โลโลไม่ดังแล้วพี่
พี่ยาไม่เอาลำโพงใหญ่ไม่มีหรอ ลำโพงใหญ่พี่ยาไม่มีแล้วนะ น้องเหมียวลำโพงไม่มีแล้วใช่ป่ะน้องเหมียว
ไอ้เหมียวไอ้เหมียวมันไม่ดังแล้ว
พี่ยาต้องเดินสายแล้ว
แบตหมด
เดินสายติด
น้องเหมียว น้องเหมียวไม่มีลำโพงแล้วใช่ป่ะ ไม่มี
ไงของแม่
ลำโพงหมด
ไอ้ที่เจมดซื้อให้อ่ะ ไอ้ที่เจมดซื้อให้อ่ะ
พี่ยาเป็นคนชอบสนุกนะดีใจด้วยนะจ๊ะน่ารักมาก
หันมาไกลๆ
ไปเดี๋ยวแบตหมดแล้ว
วันหลังเราต้องเอาดนตรีมาวางไว้เลยนะ
ขอร้อยเหตุผลค่ะ
ฮะ
ผู้ชมมาขอร้อยเหตุผลค่ะ
ร้อยเหตุผล มาเร็วไม่ต้องตัดชิ้นใหญ่นะเล็ก
เพลงคิดถึงด้วยค่ะวอก
ๆถึงอะไรอ่ะ อ๋อ
อันนี้ไปหามาจากไหนครับเนี่ย ทุกอย่างที่ค่ะมีขายด้วยนะโอ้โห
ใช่มีหมดทุกอย่าง มีทุกอย่างอ่ะ
ถูกด้วยลำโพงไม่มีแล้ว
ลำโพงเอาเริ่มดังแล้วเรามาแล้วมาแล้ว
มีชาร์จไปในตัว
ไหนพี่เวสป้าร้องเพลงเลยไหม ร้องเลยร้องเลยใครเล่นดนตรี เล่นเองร้องเองโอ้โหเอาเลยเอา
มือกีตาร์ครับมือกีตาร์
เล่นเลยเดี๋ยวพี่ยาจะยืนอยู่ข้างๆ เองก่อน
คนจับไม้ให้หน่อยก็ไม่ยาแหละใครอะ
ไมค์คนหนึ่งแต่จริงๆมันต้องมีไมค์สองอันใครมีลำโพงอะไรอีกเปล่า
ไปยืมลำโพงบ้านนู้นมาไป
ไม่มีแล้วหมดแล้วครับขอกลับบ้านไปแล้ว
ลำโพงหมดแล้วเดี๋ยวฟังเฉพาะเสียงร้องแล้วกันเดี๋ยวจะดีดใกล้ๆอ้าวเด่นไปไหนเด่นเด่นมา
แบตหมด
เค้กอร่อยมาก
ถือไมค์
เค้กอร่อยมาก
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะมีเวทีแล้วนะครับตอนนี้เราร้องหน้าสินค้า20
เค้กอร่อยมาก
บาทไปก่อน
เค้กอร่อยมาก เนี่ยเค้กร้านไหนอร่อย
อ่า
เนี่ยเขาเป็นลูกค้าพี่ยาอยู่นี่เหมือนกัน อยู่แถวมอกรุงเทพครับเดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ให้ครับ
อร่อยมาก
เธอ มีร้อยเหตุผล ที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธอ อยู่ ฟังเสียงหัวใจ ของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียว มีอยู่ก็คือรักเธอเอาเสียงมาเธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่
หน้าตลาดไม่ได้ยินเหรอบอก
ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือ รักเธอ
เพลงต่อไปเพลงต่อไปครับผมไม่ชอบเพลงต่อไป เพลงต่อไปเพลงต่อไป
โอ้ รักคนมีเจ้าของนี่เพลงวงสเตอร์
เป็นชู้เป็นชู้พี่เป็นชู้
เดี๋ยวให้ฟังนิดนึงแล้วกัน เอาเป็นชู้นะให้หน่อยหนึ่ง ต้องกลายเป็นชู้ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ห่วงก็ไม่ได้ตัวก็ห่างไกลใครใครก็ว่าแล้ว ขอเพียงแค่รักสักนิด ชีวิตฉันยอมตกเหว ไม่ตั้งใจแล้วก็เพียงไม่รู้ว่าเธอ มี ใคร
ไปเอามาลำโพง
เดี๋ยววันนี้ต้องไปคอนเสิร์ตที่นครปฐมต่อได้กันนิดหน่อย
ใช่
ต้องเก็บเสียงไว้
เดี๋ยวรอเวทีพี่ยาก่อน
เดี๋ยวเวลาวันเกิดพี่ยายเขามาร้องเพลง
พร้อม <laughs>
ต้องวงเต็มนะอย่างนี้ต้องวงเต็ม
เดี๋ยววันเกิดพี่ยาจะให้เขามาร้องเพลงให้ฟัง
ต้องวงเต็มด้วย
ต้องเต็มวง
อ่า
จัดเต็มอ่ะ วันเกิดคือร้องกันกลางวันเลยนะพี่เอกเอากลางวันเลยนะ
อ่า ตั้งเวทีเลยจัดวงเต็มวงเลย ต้องล็อกตัวไว้ก่อน
ใช่บอกเขาเลยเนี่ยวันที่ 17 สิงหา
17 สิงหาต้องจองตัวหนึ่งวง
วันเกิดพี่ยา วันนี้ก็คือ วันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า วันนี้เราก็ รู้สึกว่าเราไม่ได้มาขายของนะ เรามาโรงงานเนี่ยนะไม่ได้แค่มาขายของ อะไรนะ
ติดปีกของคิดถึง
ติดปีความคิดถึงเขาจะเก็บเสียงไว้ร้องเพลงคืนนี้
อีกหน่อยครับอีกหน่อยอีกหน่อย
มันพอแล้วเดี๋ยวเขา
ให้หน่อยให้หน่อย
อีกหน่อย
ติดปีกความคิดถึงให้นิดนึงนะ เดี๋ยวหาคีย์ก่อน ติดปีกให้ความคิดถึง ไปหาคนที่ห่างไกล ผูกโบให้ความห่วงใย ส่งไปยังที่แห่งหนึ่ง จะมีถ้อยคำมากมายที่ใช้แทนความคิดถึงแต่ก็คงไม่มี
ตัวไหน
สักคำหนึ่ง จะเอ่ยแทนความลึกซึ้งข้างในหัวใจ
จำไม่ได้
ตบมือดิ
ตบมือตบมือ
<laughs>
มีขอเพลงอะไรส่วนตัวให้ไหมครับพี่ยา
ฮะ เพลงส่วนตัว
มีขอพี่ยาชอบอะไรเป็นส่วนตัวไหมเพลงที่ชอบ
เพลงอะไรก็ได้ยุคเรามาได้หมด
เพลงอะไรนะไอ้โจ้มึงมาบอกดิว่าชอบเพลงอะไรโจ้ เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ ไอ้โจ้ เพลงอะไรนะที่พี่ยาชอบ เดี๋ยวพี่ยานึกก่อน
พี่ยานึกไม่ออก
เพลงอะไรที่พี่ยาชอบ
ลูกทุ่งก็ได้นะลูกทุ่งก็ได้ ลูก
เพลงอะไรดี
ลูกทุ่งลูกกรุงอะไรได้หมด
ไม่ใช่ ดานุพล
เออ แสนรัก
ไม่ใช่
ที่สุดของหัวใจ
นั่นแหละ
โอเค
มอบให้ใครมอบให้ใคร
มอบให้
มอบให้แฟนพี่ยาไง
เอาให้แฟนพี่ยาที่สุดของหัวใจโอเค
ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า
คีย์อะไรนะพี่บอยที่สุดของหัวใจคีย์
ได้ยินหรือเปล่า
มอบให้ใครมอบให้ใคร
จีโอเค มอบให้กับหวานใจของพี่ยา
เออ
แอบมายืนฟังอยู่
แอบมายืนฟังอยู่
แอลอยู่ฟังโยพี่ไว้ป้าจัดเต็ม
ซอยเอ้ยไม่ใช่
หากข้ามคืนนี้หัว
ใช่ใช่จีเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่จี ซี จีเหรอ เดี๋ยวหาคีย์แป๊บนึงนะสัก2 ชั่วโมง โอเค หากค่ำคืนนี้ หัวใจไม่แล ยับเยินสะก่อน จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้ เครื่องกันเรื่องรายพรากกันด้วยเหตุใด ฉันยังไม่เข้าใจ เพราะฉันใช่ไหม หรือเธอเปลี่ยนไปใหญ่ถึงไม่เหมือนเดิม
เออ
แต่ถ้า
มีหันมามอง
พรุ่งนี
หันไปมอง
ด้วย
้ดวงใจ
mini heart mini heart
ยังโกรธฉันโทษใครได
ต้องเรียกมายืนคู่
้ เป็นกรรมของใจ พบเธอโดนผลักใส ทำอย่างไรพรุ่งนี้ นับช้ำมากี่ครั้งหัวใจมันไม่จำซ้ำยังยอมให้เธอ เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์ไป จึงช้ำใจ
ตบมือ Mini heart ด้วย mini heart ด้วย mini heart mini heart
เอาไป ทีนี้ก็ออก
วันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวให้มันมีไมค์2ตัวครบๆดีๆก่อนเดี๋ยวมาร้องกันยาวๆเดี๋ยววันเกิด17สิงหา
เดี๋ยวมาร้องกันใหม่ จัดเต็มจัดเต็ม
วงเต็มวงเต็มเต็มวง
10 วงเต็ม 17สิงหานะมานเต็มวงเลยนะ โอเคเดี๋ยว เราก็ให้พี่เวสป้าร้องให้ทั้งวันเลยวันนั้น
เดี๋ยวพี่ยาขึ้นมาร้องด้วยนะ เดี๋ยวเตรียมดนตรีไว้ให้ร้องเลย โอเค
ถ้าพี่ยาร้องมันจะผิดคีย์อะ
ผิดคีย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้คีย์นักดนตรีเอ้ย <laughs> ให้เราดนตรีปรับคีย์ให้
ฮะ ได้ เอามาเลยป้า
ไปต่อ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์และก็ช่องรายการทุกรายการนะครับ ที่อยู่กับเราวันนี้เป็นวันเกิดพอดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปนครปฐมไปงานที่นครปฐมต่อแล้วพรุ่งนี้มีถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ เพลงชื่อว่าตัดใจนะเดี๋ยวก็รอชมกันเร็วๆนี้ก็ถ่ายพรุ่งนี้ก็ตัดสักอาทิตย์หนึ่งก็ น่าจะได้ฟังเพลงใหม่กันครับ